สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมื้อนี้ผมอยู่ห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ โน่นแหละครับบิ๊กซีศรีสะเกษอยู่ทางด้านโน้นนะครับ แล้วก็นี่ครับค่ำคืนนี้นะครับมีหมอลำวงใหญ่คณะระเบียบวาทศิลป์นะครับคุณผู้ชมครับ ระเบียบวาทศิลป์ทำการแสดงอยู่ที่ลานจอดรถของห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับ ในคืนวันนี้นะครับก็คือคืนวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับเป็นงานที่บิ๊กซีห้างบิ๊กซีเขาฉลองครบรอบ 30 ปีห้างบิ๊กซีนะครับแล้วก็ นำหมอลำวงใหญ่นะครับคณะระเบียบวาทศิลป์นะครับมาทำการแสดงนะครับตอนนี้ เวทีเครื่องเสียงต่างๆก็เริ่มมาแล้วนะครับนี่รถของระเบียบวาทศิลป์นะครับถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับระเบียบวาทศิลป์นี่มีรถ เท่าที่ผมเห็นนี่มีโอ้โหแบบ รถขนเวทีขนเครื่องเสียงคอนวอยต่างๆนี่เยอะเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่ทางนี้ก็จะเป็นรถบัส ที่สำหรับ นักร้องหรือว่าหางเครื่องนักแสดงต่างๆนะครับมีรถบัสอยู่ เท่าที่ผมเห็นรถบัสจอดนะครับมีอยู่3คันนะครับนี่คันที่1อันนี้คันที่2อันนี้คันที่3นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับพี่น้องชาวศรีสะเกษครับพี่น้องครับพี่น้องชาวศรีสะเกษเด้อมือแรงนี่หมอลำคณะใหญ่ครับพี่น้องครับระเบียบวาทศิลป์นะครับ ข้างบิ๊กซีศรีสะเกษหรือว่าลานจอดรถนั่นแหละครับพี่น้องครับเป็นลานจอดรถโล่งๆของห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับ นี่ครับหมอลำวงใหญ่นะครับคณะระเบียบวาทศิลป์นะครับตอนนี้เพิ่นกำลังตั้งเวทีกันแล้วนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ตั้งเวทีกันแล้วนะครับระเบียบวาทศิลป์ครับ ห้างบิ๊กซีศรีสะเกษครับคืนนี้คืนวันที่17ตุลาคม2566นะครับนี่ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีกันแล้วนะครับตอนนี้ก็เพิ่งจะ9โมงเช้าเองนะครับตอนนี้9โมงเช้าแล้วหมอลำก็เตรียมความพร้อมนะครับตั้งเวทีแล้วนะครับ นี่ละครับ มี เห็นเขียนเป็นน่าจะเป็นเป๊ปซี่นะครับเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของระเบียบวาทศิลป์เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมมีเป๊ปซี่ติดอยู่ในรถนะครับนี่ แหละครับเป็นบรรยากาศของการตั้งเวทีครับพี่น้องครับ โอ้รถเพิ่นก็หลายคันนะครับถือว่าเป็นวงใหญ่นะครับพี่น้องครับ ระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนนะครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดครับ ใหญ่คือกันนะครับพี่น้องครับ ซึ่ง ผมเองก็บ่ค่อยได้ไปเบิ่งหมอลำคณะนี้นะครับเดี๋ยวมื้อแลงนี่คือสิบ่ผ่านแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเดี๋ยวไปเบิ่งการทำงานของ พี่ๆคอนวอยเพิ่นนะครับพี่น้องครับ อ้าวพี่น้องครับมื้อแลงก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ 17 ตุลาคม 2566 นะครับ หมอลำวงใหญ่นะครับ ระเบียบวาทะศิลป์นะครับทำการแสดงอยู่ลานจอดรถห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับห้างบิ๊กซีศรีสะเกษกระทั่งออกอุทุมพรหมดแล้วครับพี่น้องครับถนนเส้น226 นะครับสีแลนออกไปยังแยกสมปอยหน่อยหรือไปทางอุทุมพรพิสัยนั่นเองนะครับเอาเป็นว่ากลับมาห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนั่นแหละครับเพราะว่าทำการแสดงกับอยู่ลานจอดรถห้างบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับคืนนี้ครับเอาละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ